โอเคผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BBreeZe หรือว่า Beat นั่นเองนะผมก็วันนี้เราจะมาเตือนภัยคนที่ใช้รถยนต์กันนะคือ มันจะมีประสบปัญหาคือ เราใช้แบตสำรองในรถอย่างเงี้ยก็คือผมจะมาเตือนว่าทุกคนอ่ะคิดว่าชาร์จแบตในรถนี่คือจะชาร์จได้ทุกอย่างใช่ไหมมันชาร์จไม่ได้ทุกอย่างเว้ยก็คือ Power bank เนี่ย เราไม่สามารถใช้รถได้นะเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูเหตุผลกันนะผมก็คือเหตุผลกันนะก็คือถ้าเราเอา power bank อย่างเงี้ย20,000 มิลลิแอมตัวเนี้ยผมใช้เป็นของ eLoop นะ eLoop 20,000 มิลลิแอมนะผมก็คือตัวนี้นะ ถ้าเราชาร์จแบตก็คือถ้าเราชาร์จปุ๊บเสียบสายเข้า power bank ตัวเนี้ยก็คือเวลาเราวิ่งรถทางไกลหรือว่าวิ่งรถไปใกล้ๆอย่างเงี้ยเราชาร์จแบตชาร์จ power bank ไว้รถชาร์จโทรศัพท์ไว้รถเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าชาร์จโทรศัพท์นี่คือมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าถ้าชาร์จ power bank นี่ก็คือปัญหาเยอะมากก็คือถ้าเราชาร์จ power bank แล้วก็ต่อเข้ารถนะมันจะมีปัญหาก็คือว่า เหมือนเราชาร์จแบตเตอรี่อ่ะแบตเตอรี่รถอ่ะเหมือนเราขับรถไปแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ รถไปในตัวใช่ไหมแต่ถ้าเราเสียบตัวนี้เข้าไปอ่ะมันจะเหมือนเราคูณ2เข้าไปก็คือ เราชาร์จเขาเนี่ยเหมือนไฟมันวิ่งเข้าตัวเนี้ยมันไม่วิ่งเข้าไอ้ แบตเตอรี่อ่ะถึงวิ่งเข้าก็วิ่งเข้าน้อยมันทำให้แบตเสื่อมเร็วแล้วก็อาจจะขับไปแล้วก็รถดับเลยก็ได้แล้วก็ว่าเราจอดรถสักพักเราตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยเราขับไปมันดับหรือว่าสตาร์ทรถไม่ติดเลยก็ได้เวลาเราดับเครื่องเงี้ย มันทำให้แบบ ไฟในรถอะที่เราวิ่งไปอะมันเหมือนมันเข้าตัวนี้หมดแล้วก็ ไฟในลูกของแบตเตอรี่รถยนต์อะมันจะวิ่งเข้าตัวนี้หมดเหมือนเราให้ตัวนี้เป็นเมนหลักก็คือประมาณนี้นะผมในการ มาบอกเตือนคนที่ใช้รถใช้เรือกันนะผมก็คือห้ามชาร์จ power bank ในรถยนต์นะผมบอกไว้เลย ทุกรุ่นนะไม่ใช่แค่ 20,000 มิลลิแอมของ eLoop นะก็คือทุกรุ่นที่เป็นของ power bank อ่ะเขาเตือนว่าห้ามชาร์จแบตในรถยนต์ ก็คือห้ามชาร์จแต่ว่าถ้าชาร์จพวกโทรศัพท์พวกแอมน้อยๆเงี้ยได้แต่ว่าถ้า 20,000 เงี้ย ไม่ไหวครับผม ดับแน่นอนรถเหมือนชาร์จเข้าตัวนี้หมดเลยนะผมใครที่ คิดอยู่ว่าจะชาร์จในรถหรือว่าใครชาร์จอยู่ตอนนี้ก็ถอดออกซะครับผมถ้าไม่อยากเกิดปัญหาซ่อมต้องเราซ่อมรถต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะผมก็เปลี่ยนเถอะครับผมโอเควันนี้ก็มีประมาณนี้นะผมในการเตือนภัยในการขับรถยนต์เรานะผมก็โอเควันนี้ก็มีประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะผมเพื่อไม่พลาดสิ่งใหม่ๆในช่องผมนะผมก็วันนี้มีประมาณนี้นะผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมไปแล้วครับ